ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ subscriber นะคะ หรือว่าผู้ติดตาม สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายแล้วแต่นิทรรศการปลากัดไทยใจนักสู้นี่ก็จะยังคงอยู่ยาวๆนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่วันนี้เท่านั้นนะคะ ไปที่ฟาร์มไม่ได้ไปที่ไหนไม่ได้นะคะ วันนี้เท่านั้นปลานะคะมีในราคาพิเศษที่ไปรษณีย์ไทยค่ะBTS สะพานควายทางออกที่1นะคะ เดินมาที่อาคารหลังค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลุงอาสวัสดีค่ะ คุณ พุทธิพงศ์คุณไอซ์อาร์ตคุณสกายพาซ่านะคะ สำหรับปลากัดสองหางสีทองที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ถูกมาจำหน่ายในงานนี้นะคะ ในราคาพิเศษคู่ผู้เมียคู่ละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 10 คู่จำนวนจำกัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูความเป็นสองหางนะ สวยเนียนแบ่งเท่ากันด้วยคัดมาแล้วเน้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะคะที่มา วันนี้ที่นี่เท่านั้นที่ฟาร์มไม่ใช่ราคานี้นะคะ ราคาพิเศษเฉพาะ 10 คู่สำหรับที่ BTS ไปรษณีย์ไทยBTS สะพานควายทางออกที่ 1 มาที่ไปรษณีย์ไทยนะคะ อาคารหลังก็คือตึกสแตมป์นั่นเอง ก็จะมีนิทรรศการปลากัดไทยใจนักสู้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาออกบูธเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ นิทรรศการยังอยู่ยาวๆ ใครสามารถมาชมก็อยากมาชมได้นะคะ แต่สำหรับปลาตัวจริงๆที่จะเอามาโชว์ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายค่ะ แล้วก็เราจะเลิกงานนะคะ ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ยังมีเวลานะคะมาเลือกมาชมกันได้เลยค่ะ ที่ BTS สะพานควายนะคะ ทางออกที่ 1 นะคะ อยู่ที่ไปรษณีย์ไทยค่ะ แล้วก็ให้เดินเข้ามาที่ตึกหลังนะคะ อาคารสแตมป์ไปรษณีย์ไทยนะคะ จะมีนิทรรศการปลากัดไทยใจนักสู้อยู่นะคะ แล้วก็คุณลุงนะคะก็เลย ให้ปลากัดทองสองหางนะคะ แบบนี้เลยนะคะ10 คู่ผู้เมียเอาไปเพาะพันธุ์ก่อนหน้านี้ใครไปดูคลิปปลากัดทองสองหางนะคะสายเลือดนิ่งหมดแล้วได้ทองทั้งคอกนะคะ ที่สำคัญหางแต่ละตัว ไม่ธรรมดานะคะ แบ่งเท่ามากๆด้วยเนียนกริปคู่ละ 1,000 เท่านั้นพิเศษในงานนี้ไปที่ฟาร์มไม่ได้ราคาดีแล้วนะคะ เมย์บอกให้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครว่างมาเลยจ้ะทักแชทมาได้เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อันนี้หลายๆท่านคงเคยเห็นคลิปกันเยอะแยะมากมายแล้วแหละเนาะ ซึ่งเมื่อวานมีการ ทำกิจกรรมนะคะ ประมวลภาพต่างๆ มีกิจกรรมมีอบรมสัมมนานะคะ วันนี้รู้สึกจะมีเวิร์กช็อปตู้ไม้น้ำมาเช้าแน่นไปละ1รอบนะคะ เหลือ ตอนบ่ายนะคะเดี๋ยวมีกิจกรรมจัดตู้ไม้น้ำแต่อันนี้เขาลงทะเบียนกับทางเพจไปรษณีย์ไทยเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะเดินเข้ามาได้เลยที่พิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยค่ะสามเสนในค่ะ BTS สะพานควายทางออกที่1ค่ะ โอเคเท่านี้แหละจะมาแจ้งข่าวสารเดี๋ยวบอกว่ามี hard sell เราไม่บอกนะคะ สีทอง2หางคู่ผู้เมียคู่ละพันนะคะเท่านั้น10คู่ด้วย10คู่เท่านั้นเลยหมดแล้วหมดเลยใครสนใจนะคะสามารถมาที่งานได้เฉพาะพิเศษนี้เท่านั้นไปที่ร้านไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่านี่ไปรษณีย์ไทยขอความร่วมมือมานะคะ นี่ค่ะ แล้ววันนี้ก็ถ้าเกิดใครซื้อปลาไปก็จะได้แพ็กเกจจิ้งอันนี้ไปน่ารักมีความน่ารักมากนะคะจะเป็นสติกเกอร์ Betta Wall Comic ของเรานั่นเอง แล้วก็ปลากัดใจแอนปลากัดยักษ์นะคะ สีสันไม่ธรรมดานะไม่ใช่ปลากัดหม้อแบบสีหม้อๆเหมือนยุคก่อนแล้วนะคะสำหรับปลากัดยักษ์ยักษ์จริงๆใหญ่กว่าปลาธรรมดาถึง 2-3 เท่าตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าเวลามาที่ห้างเนี่ย หรือมาอยู่ในที่เย็นๆเนี่ยจะเห็นว่าปลาเราก็ยังคงทำวอร์ด นะคะปกติ ปลายังคงสดชื่น ปกติเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น นี่ค่ะสีทองตัวนี้วอร์ดเต็มมาก ค่ะเห็นไหมคะผ่านไป2วันนะคะก็คืออันนี้เราน้ำจากก๊อกของไปรษณีย์เลยเพราะว่าในการเตรียมปลา100กว่าตัวเนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะเพราะฉะนั้นน้ำจากก๊อกเลยก็ใส่แทนทานิกอัลฟาแทนทุกสูตรของเรานั่นแหละค่ะที่สำคัญก่อนมามีการให้อาหารคลุกวิตามินอะมิโนไวต้าเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยหมดห่วงในเรื่องของการเอาปลามาทิ้งไว้ในที่เย็นนะคะเพราะเราเพิ่มพลังงานนะคะ เสริมอาหารนะคะรวมถึงน้ำ ที่มีค่าที่ดีนี่จะให้ดูว่ามี วอร์ดเต็มทุกโหลจริงๆเห็นไหมคะคุณ นะ นี่ค่ะวอร์ดล้นหมดเลย ไซแอนนี่ก่อวอร์ดหนักมาก
อันนี้มันพอดีเลยอ่ะ
เชิญค่ะ